สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวรถแทรกเตอร์นะคะ เข้าใหม่เป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลย รุ่นฮิตเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยวันนี้ก็คลิปอัปเดตสินค้านะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มรีวิวให้ฟังกันเลยนะ ตัวนี้รถแทรกเตอร์คูโบต้า สามสิบหก แรงม้าตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้รุ่นฮิตเลยนะ มาเมื่อไหร่หมดตลอดนะ ตัวนี้นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย ตัวนี้นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เนาะขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี แล้วก็แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล สามสูบตั้ง Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ พวงมาลัยเป็นแบบ Power จำนวนเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้เช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะ พร้อมมาไปใช้งานกันเลย มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ตัวนี้ได้อุปกรณ์ใหม่ๆเลย สอง ชิ้นนะคะ ทางร้านเราติดตั้งให้ใหม่เลยนะ ใบมีดดันดินหน้าให้เป็นของใหม่ขึ้นรูป insert ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ผานพรวนเป็นของใหม่เช่นกัน เป็นผานพรวนเจ้าดังยี่ห้อ แอล ซี เอส พี่ๆหลายท่านน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเนาะ เจ้านี้เป็นเจ้าดังเลยนะคะ ผานพรวน แอล ซี เอส ของใหม่ ได้อุปกรณ์ของใหม่ไปแบบจุกๆเลยนะ ใบมีดดันดินหน้าใหม่ อุปกรณ์ด้านหลังของใหม่นะ แล้วก็ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อยากจะได้เป็นโรตารี่หางตัดหญ้าหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะ ก็เดี๋ยวทักมาพูดคุยหลังไมค์กันได้ อันนี้เราก็ติดตั้งให้เป็นพื้นฐานไปก่อนนะ ใบมีดดันดินกับผานพรวนนะคะ ก็ในส่วนของหน้าไมล์นะคะ ตัวนี้หน้าไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ หนึ่งพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานเนาะ ล้อยางสวยหมดเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นล้อยางสวยๆอยู่เลยนะ สี่เส้น อันนี้พาชมหน้าไมล์นะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานนะคะ เดี๋ยวหนูแจ้งราคากันเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูหลังคานะ หลังคาก็สวยเป๊ะนะคะ เบาะหลังคาสวยเป๊ะเลยสำหรับตัวนี้นะ แจ้งราคานะคะ เซ็ตอุปกรณ์ตามที่หนูแจ้งนะ อุปกรณ์ใหม่ทั้งสองชิ้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะ จ่ายราคานี้จบเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม เก้า นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวันเลยนะ จะมาชมสินค้าของจริงก็โทรแจ้งกันก่อนนะคะ โทรนัดวันเวลาเนาะ เผื่อสินค้าได้ถูกขาย ถูกจองไปพี่จะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็ตามนี้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ พาชมด้านหลังนะคะ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ระบบ พี ที โอ ยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะคะ ระบบการทำงานทุกจุดใช้งานได้ตามปกตินะคะ เราเทสมาแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลงหน้าหลังนะ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ และเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรเดินทางมาชมสินค้ากันได้ตลอดเลย พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาโอนมัดจำมาจองกันได้เนาะ หนึ่งถึงสองหมื่น นะคะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ และเราส่งสินค้าจริงได้สินค้าชัวร์แน่นอนนะ เดี๋ยวหนูอ่าขึ้นในส่วนของ Facebook ของร้านไว้ให้นะคะด้านขวานี้เลย Facebook ของร้านแล้วก็เป็น Facebook ของหนูเองเนาะเข้าไปดูกันได้นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ จากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์เนาะ อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทักทายกันเข้ามาได้เนาะ หลังไมค์มีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะ ที่ร้านเราจำหน่ายอุปกรณ์ครบเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะได้แรงมากกว่านี้ก็จะเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะ ตอนนี้มี สี่สิบ หลายคันเลยนะคะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันได้เนาะ สำหรับตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รวมส่งเนาะ อุปกรณ์ก็อย่างที่หนูขึ้นรูปให้ดูเลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้ากับผานพรวนของ แอล ซี เอส นะคะ เจ้าดัง สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ